เฮ้ย วันนี้เรามาเพื่อเก็บสามแต้มสุดท้ายของไทยพรีเมียร์ลีก เล่นให้สมศักดิ์ศรีแชมป์ ช่วยกันเล่น ช่วยกันไล่ จบด้วยการทำประตู ต้องจบ สามแต้มตั้งแต่ครึ่งแรก เล่นให้เห็นว่าเราคือแชมป์ เล่นให้แฟนบอลเห็นว่าเรารักแฟนบอลขนาดไหนมึงรักแฟนบอลขนาดไหนมึงเล่นให้เต็มที่ขนาดนั้นตั้งสมาธิด้วยกันหนึ่งสองสาม
ย้อนมาใหม่ชวัตเบิร์นมาสวยมากครับจังหวะนี้มาชนะ มาชนะทำชิงหลุดไปมาชนะได้ล่อเป้ายิงครับ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำครับ กิวเบโตมาเชน่า
สามสิบนาทีครับโอ้โห
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจกูสิบสองส่งแรงศรัทธา นักรบประสาทสายฟ้า ฝ่าฟันสู่ชัย
ลงแบงเข้ามามาเชน่าให้เดียโก้เดียโก้ทำชิ่งเดียโก้กลับมามาเชน่าสองคนนี้เดียโก้หลุดอีกแล้วครับเดียโก้ยกแล้วก็ สองศูนย์ ครับ โอ้โหเดียโก้ลุยซานโต เลือดเย็นจริงๆ
โอ้ถัดมาไม่ถึงสองนาทีครับ
ประตูที่สองของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้จากการยิงของดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจ กูสิบสองส่งแรงศรัทธา นักรบประสาทสายฟ้า ฝ่าฟันสู่ชัย
เปิดโด่งข้ามไปเลยเอาครับหลุดขึ้นมาอนาวินแล้วยิงยัดเป็น สามศูนย์ ครับโอ้โหอนาวินจูจีน
โอ้โหห้านาทีสุดท้ายครับ ในครึ่งเวลาแรก
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรก หมดเวลาการแข่ ในครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลัง
สุตะชิ่งเลยครับธีรพงศ์มีพื้นที่ มาครับยังทันเก็บบอลไว้ ย้อนหลังมาอีกทีหนึ่งสรุตะพยายามจะแหวกแหวกกระชากแล้วหยอดมาขึ้นโขกลูกนี้เอาเลยครับไล่มาหรือเปล่าได้ไหมครับลูกนี้เอาครับหนึ่งต่อสามครับโอ้กอคาฮุนด้าครับ ตีไข่แตกครับการท่าเรือ
นาทีสี่สิบแปดนะครับเริ่มมาเพียงแค่สามนาทีในครึ่งหลังครับ ดูครับจังหวะทางขวาของซารุตะ หนีแล้วชิปข้ามมาเลยครับมงเข้าไปแล้วครับชัดเจนครับลูกนี้
ทำชิ่งมาแล้วปล่อยครับหลุดขึ้นมาอีกแล้วอานาวินปาให้มาเชน่ายิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับว่าสี่ต่อหนึ่งครับ
โอ้โหมาเสียประตูที่สี่ครับนาทีหกสิบเอ็ดครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจ
กระชากจี้เข้ามาเลยครับลูกนี้บอลยังออกทางขวาเดียโก้ให้หักเข้ามาแล้วก็ยิงโอ้โหยืนยิงเลยครับ มาเชน่า ห้าหนึ่งครับ
แฮตทริกเลยครับของ กิลเบโตมาเชน่าครับโอ้โห
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจกูสิบสองส่งแรงศรัทธา
เปิดทิ้งมาที่ว่างโอ้ยังวิ่งไหวครับเดียโก้ดูมาจนได้
อืม
เดียโก้โยกมาแล้วล็อกหาเพื่อนเปิดงัดเข้าไปจิ้มโอ้โหเอาจนได้ครับ ได้หรือเปล่า ว่า
แหม น่าจะล้ำครับล้ำหน้าครับ
อ่าล้ำหน้าครับล้ำหน้า
สุรัตน์ครับ ได้ประตูดูครับจังหวะของเดียโก้ให้โอ้ไม่ล้ำเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
สุรัตน์อุตส่าห์เติมขึ้นมาตั้งไกล <laughs> ไม่ไม่ล้ำครับจังหวะนี้จากภาพช้านะครับแต่ว่าไม่ได้ครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยกไปแล้ว
หมดเวลาการแข่งขันครับ ผลปรากฏว่า
ก็ขอบคุณ กูสิบสองทุกคนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ เราจบฤดูกาลไทยพรีเมียร์ลีกด้วยการเป็นแชมป์ไร้พ่าย ทั้งหมด เป็นเพราะผู้เล่นคนที่สิบสองยืนอยู่เคียงข้างกับทีมตลอดมาวันนี้เราสร้างสถิติใหม่มากมายไว้กับวงการฟุตบอลแห่งประเทศไทยเราเป็นแชมป์โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกสมัยที่สี่ทีมแรกของประเทศไทย เราเป็นทีมที่ยิงได้ถึงเก้าสิบแปดประตูสูงที่สุดในประเทศไทยและเราจะสร้างสถิติที่ยิ่งกว่านี้ไปเรื่อยๆขอแต่เพียงผู้เล่นคนที่สิบสอง ยืนอยู่เคียงข้างกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตลอดไปวันที่ยี่สิบ พบกันที่ศุภชลาศัยเพื่อ เอาแชมป์อาเซียนแม่โขงคลับไปไว้ที่บุรีรัมย์และวันที่ยี่สิบหกแพ้ใครแพ้ได้แต่ไม่แพ้เมืองทองเราจะต้องเป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับและเป็นแชมป์ทุกแชมป์ในประเทศไทยครับขอบคุณทุกกำลังใจของแฟนบอลครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกท่านเลยแล้วนะคะ ที่เสียสละเวลานะคะ เสียสละทรัพย์นะคะมาเชียร์ พวกเราในเกมสุดท้ายแม้ว่าถึงแม้เราจะเป็นแชมป์แล้ว แต่พวกท่านก็ยัง มาเชียร์พวกเราอยู่นะคะ แล้วก็ร้องเพลงเชียร์กันตลอด เก้าสิบ นาที ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณแฟนบอลที่อยู่ที่นี่ แล้วก็แฟนบอลที่อยู่ทางบ้านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ จังหวัดไหนในประเทศไทยและในต่างประเทศ ก็อยากบอกว่าขอบคุณมากๆที่ ทุกท่านนะคะกูสิบสองทุกคนทำให้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นแชมป์ไร้พ่ายนะคะในฤดูกาลนี้ก็คือเราไม่แพ้ใครเลยในถ้วยไทยพรีเมียร์ลีกในปีนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ อยากจะบอกว่าเราจะ ทำไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีกำลังใจมีเสียงเชียร์จากกูสิบสองจากทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอ ขอบคุณนะคะที่แฟนบอลท่าเรือให้การต้อนรับแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นอย่างดียิ่งนะคะ แล้วก็ขอให้กำลังใจทีมการท่าเรือนะคะ แม้ว่าจะลงไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งก็ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็ ในปี หกสิบ นะคะ ก็ให้กลับขึ้นมาเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ กีฬาก็ก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ ก็ขอให้กำลังใจทีมการท่าเรือนะคะ ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ เราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันที่ ยี่สิบ นะคะ ในรายการแม่โขงคลับนะคะ เราจะเจอทีมจากกัมพูชาคืออังกอร์นะคะ ที่สนามสุพัชลาไสยบอลเตะหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ตั๋วก็มีหลายราคา เดี๋ยวจะประกาศทางหน้าเพจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ แต่ว่า เราจะมี เนื่องจากวันนี้เราจบการเป็นแชมป์อย่างสวยงาม ก็คือเป็นแชมป์ที่ไม่แพ้ใครเลย ก็อยากจะตอบแทนแฟนบอลด้วยการ ใครไปซื้อสินค้าที่ช็อปบุรีรัมย์สาขาอะไรก็ได้นะคะ ซื้อสินค้า ห้าร้อย บาท รับตั๋วมาดูบอลวันที่ ยี่สิบ ฟรีเลย สอง ใบนะคะ แล้วก็ส่วนแมตช์วันที่ ยี่สิบหก เอฟ เอ คัพนะคะที่บุรีรัมย์จะพบกับเมืองทองที่สนามสุพัชราไสยอีกเช่นกันบอลเตะหนึ่งทุ่มตรงนะคะก็รอประกาศทางหน้าเพจนะคะเพราะว่าณเวลานี้ทั้งสองแมตช์เรายังไม่ได้รับตั๋วจากฝ่ายจัดการแข่งขันเลยแม้แต่ใบเดียวจึงไม่สามารถที่จะจำหน่ายให้แฟนบอลได้ถ้าได้รับตั๋วเมื่อไหร่เราจะประกาศขายทันทีนะคะจะขายก่อนเลยนะคะก็พบกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันวันที่ ยี่สิบ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก เพื่อให้เราคว้าทุกแชมป์ในปีนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย Yeah.